สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับไคเซอร์ในเกม Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain ครับผมก็วันนี้ก็จะมาปฏิบัติภารกิจต่อนะครับจากครั้งที่แล้ว เราจะปฏิบัติภารกิจที่
Please select a mission.
5 ครับผม Over the Fence ก่อนจะปฏิบัติหน้าที่นะฮะเราก็ต้องอัปเกรดยุทโธปกรณ์ก่อนนะครับผม
Please specify a project.
สิ่งที่ต้องอัปเกรดนะอันนี้เลย Fusion ก็คือบอลลูนนั่นเองครับผม โอเคตอนนี้บอลลูนเรา ระดับ 2 แล้วมี 24 อันหรือเปล่า มี 24 อันครับผม ต่อไปอัพอะไรอีกมีอะไรให้อัพอีก
Please specify a project.
มีอะไรให้อัพมีอะไรให้อัพ กล่องไม่มี ชุดเสื้อผ้าไม่อัพนะ โอเคกล่องครับผมกล่องเราอัพกล่อง อัพกับอัพ ยิงไม่ค่อยได้ใช้นะแต่ก็อัพไปงั้นแหละครับ C4 ไม่มี ระเบิดมือ ใส่ แล้ว ปืนพกไม่มี sniper ไม่มี โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับผม
Please select a mission.
บาย
Mission accepted.
มันจะต้องมีภารกิจที่เมือง วัคซีนบารักแน่ๆครับผม เราจะลงตรงไหนดีเอ่ย ตรงนี้ดีกว่าโอเคไป ปฏิบัติการครั้งนี้นะครับผมก็จะ ลุย ไม่เกี่ยงเวลาแล้วกันนะ
Deploying.
ผม ปกติชอบลุยเวลากลางคืนนะมันมี ผลก็คือแบบ ฝ่ายตรงข้ามจะมองไม่ค่อยเห็นเรานะครับแล้วก็ ศัตรูเนี่ยจะชอบยืนตามจุดต่างๆเช่นจุดที่มีไฟนะจะทำให้ง่ายต่อการเข้าไป จับกับฐานนะครับผม นำแสดงโดย Venom Snake
Boss, a Soviet engineer is being held prisoner at the Watson barracks.
Soviet Engineer
You need to find him and get him out.
ถูกจับ เป็นตัว ประกัน
He tried to defect from the base camp up north, but it didn't work out.
อยู่ที่ค่าย
Now they're holding him at Watson.
นำเขากลับมาที่
He's offered his technical skills to us as long as we can guarantee his safety.
ทหาร เขาอาจจะช่วยเรา
You have to extract the target.
ได้ ไปจับมานะครับดูภารกิจนะครับผม
Boss, your target just happens to be a man developed your prosthetic hand.
รู้สึกว่า ด่านนี้จะมี วิศวกร
He's the only one capable of maintaining it.
มือกลกับ
If we bring him in, I'm sure he'll be able to modify it in all kinds of ways as well.
UN Arc Blueprint ครับผม Blueprint ก็คือพิมพ์ เขียว ครับ พิมพ์เขียวอะไรสักอย่างเดี๋ยวเราก็รู้กันนะครับว่าพิมพ์เขียวอะไร โอเคลงมาละ กว่าจะไปครับเก็บ สุดท้ายเราก็ต้องมาลุยตอนกลางคืนอยู่ดีนะฮะตอนนี้ เวลาอยู่ที่ประมาณ 23:50 น.ไป
Extraction arrived at Mother Base.
That's the Huaxin Barracks.
เรา
The target is somewhere inside that outpost.
ก็ถึงนะ ครับผม
The Soviets consider him a traitor now,
เราจะต้องไปรีดข้อมูล จากใครสักคน
so he'll be treated like any other prisoner.
ผมเห็นคนตรงนั้นหนึ่งคน
Analysis complete.
โอเค มีตรงไหนอีก ตรงนู้นอีกหนึ่งคน
Analysis complete.
ตรงนู้นอีกหนึ่งคน
Analysis complete.
ข้างบนมีไหมไม่มี สไลด์ลงมาตรงนี้มีไหม ตรงนี้มีหนึ่งคน
Analysis complete.
โอ้มี skill ด้วยนะครับคนนี้น่าเก็บน่าเก็บ ตรงไหนมีไหมตรงนั้นมีไหม ตรงนี้มีหนึ่งคน
Analysis complete.
รอบนี้นะผมจะจับเฉพาะคนที่มี skill เท่านั้นนะครับผมจะพยายาม ให้ดีที่สุดครับ พยายามให้ดีที่สุดครับ ให้เร็วที่สุดจบเร็วที่สุดนะครับผม เราก็จะย่องๆเข้าไป ย่องเข้าไป ยังไม่รู้ตัว ยังไม่รู้ตัว เล็งปืนไปที่เขา ย่องเข้าไปข้างหลังนะครับ เล็งปืนไป หยุดยกมือขึ้น วางปืนลง ขายข้อมูลออกมา
Great.
ฉันจะบอกนายเรื่องที่อยู่ของตัวประกันนะ
I hope he's all right.
เดี๋ยวเพื่อนๆนายอยู่ไหนหมด อยู่แถวนี้ แหละ
The map has been updated.
นอนลงไป ดีมาก ส่งกลับฐานครับ อันนี้ด้วย ไม่มีใครเห็นนายหรอก นายอยู่ไกลจากเพื่อนๆตั้งหลายไมล์
He's coming too. Roger that.
เป้าหมายต่อไปคือ ไอ้คนที่ส่งไฟตรงนั้น หรือไม่เอาดี ตรงนั้นล่ะ ตรงนั้นล่ะโอ้ตรงนี้มหาช่างเก่งมาก หมายหัวไว้ก่อน
Marker placed.
ขากลับต้องกลับมาเอานะ ล็อกขึ้นไปก่อนครับ น่าจะไม่เห็นเรา ตรงก็คือเราได้เปรียบ คนนี้ ยิงยาสลบไปก่อน คนนี้ด้วย โอเคเราจะสอบถามว่า แผ่นพิมพ์เขียวอยู่ตรงไหน ไปกัน พิมพ์เขียวเราอยู่ตรงไหน อันนี้มันไม่ยอมหลับครับ หวังว่าสักพักคงจะหลับ นั่นหลับไปแล้ว ตื่นมา บอกข้อมูลมา นายต้องการพิมพ์เขียวใช่ไหมเรามีอยู่นี่อันนึง
Has been updated.
ได้ หลับไปซะ เพื่อไม่ให้เป็นการหลับฟรีเราก็ส่งกลับบ้านไปด้วย ของเขินกินให้หมดครับ
You gonna extract him?
นายคนนั้นหลับใช่ไหม ก็ต้อง เฮ้ยไอ้นั้น คนนั้น ยังไม่เห็นใช่ไหมหลับ
Analysis complete.
หน่วยลาดตระเวนเลย ขึ้นไป
He's coming too. Roger that.
แถวนี้มีไหม ซูมครับตรงนู้นครับ ตรงนู้นมีไหมไม่มี
Analysis complete.
เราเจอหนึ่งนายครับ กับอีกาหนึ่งตัว เราจะดึงลงมา ไอ้อยู่ข้างบนเนี่ย
You have arrived at your destination.
เอาลงมาฟิว เจ็บไหมล่ะครับน้องตื่นมาก่อนตื่นมาบอกข้อมูลก่อน บอกข้อมูลมา แถวนี้มีเพชรอยู่แถวๆนี้โอ เคขอบใจ
The map has been updated.
มาก หลับไปซะ เก็บ ไหนเพชรที่ไหนว่าอยู่ตรงไหนล่ะ อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองครับมาร์กไว้ก่อน
Marker placed.
จะได้หาง่ายๆครับ
You gonna extract him?
นี่คือพยายามทำให้เร็วที่สุดเลยนะครับผมแต่พอดีว่าผมก็ค่อนข้างจะ โลภนิดนึงนะชอบแบบเก็บคนก่อนนะ เพราะว่าจะได้สะดวกนะครับผม ในการทำภารกิจ ยกมือขึ้น วางปืนลง พูดออกมามีอะไรจะพูดไหม
The map has been updated.
นอนไป โอเคตอนนี้เราสบายแล้วครับผม ตรงนั้นมีเพชรที่เขาขายข้อมูลบอกไว้นะ
Subject on board.
เราต้องรีบไป เก็บ
Leave the rest to us.
You have arrived at your destination.
อธิบายก็คือตอนนี้ผมคอแห้งนะครับผมอาจจะบ่นมากไม่ได้นะครับ รู้สึกว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายครับผม เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ Season Change ตอนนี้เราย่องมาถึง จุดไคลแม็กซ์แล้วผมน่าจะมีอยู่แถวนี้สักคนสองคนเราจะต้อง ทดสอบดูก่อนครับ ชึบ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  นั่นไงพูดถึงก็เจอเลย
Analysis complete.
คนนี้กับคนนี้
Analysis complete.
ต้องหาจังหวะ ย่องครับย่องครับ หรือเราจะใช้อุปกรณ์หลอกล่อนะ อย่างเช่นแมกกาซีน แก๊กแก๊กมาไหนเดินลงมา ไม่ต้องบ่นกันมาก เดินมาสิ เดินมาอีกแค่นี้ไกลไม่พอหรอก มาอีก มาอีก ทางนี้ทางนี้ ไกลไปครับ ไม่ต้องสัก มันเห็นแวบแวบแวบไม่น่าโผล่หัวไปเลย จริงเข้ามาดิ หลับไปหลับไป เกือบไปแล้วครับกดปืนผิดครับเมื่อกี้ เขียมาอีกเขียมาอีก โอเค คนนี้เราเจอเราแล้วนะครับต้องเก็บครับผม คนนี้อารามแล้วต้องเก็บครับ เพราะว่ามันตื่นมาเนี่ยมันจะ โทรไปบอก พวกของมันนะครับ เก็บ ก่อน
He's coming too.
ตรงนี้มีอะไรไหม
Roger that.
สำรวจก่อนครับ ทางนี้น่าจะขึ้นได้นะถ้าเราเข้าไปข้างหน้าเนี่ยอันตรายแน่นอนครับผม เราจะเลาะช่องเขาไป ถ้าเราทำงานเป็นสายลับนะครับเราต้องไม่เผยตัว ถึงจะเผยบ้างบางครั้งนะครับเราก็ต้องเก็บก่อนที่ เขาจะเตือนคนอื่นได้โอเค เนินแค่นี้มีขึ้นไม่ได้ พระเจ้า เรามาอยู่จุดซุ่มยิงนะครับผม ที่เรามี sniper นะยิงก็ได้หรอกแต่ไม่ยิงดีกว่าครับ
Analysis complete.
นะคนนี้มี skill หมายหัวไปก่อน
Marker placed. Analysis complete.
คนนี้ไม่มี แต่ skill ระดับ C เอ้ยมีทหารช่างระดับ B ด้วยเก็บ
Marker placed. Analysis complete.
อันนี้ไม่เท่าไหร่ รีบไปอีกนิดนึง ตรงนี้มีใครไหม นั่งเถอะ ตรงนู้นอีกหนึ่งนาย
Analysis complete.
ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ในบ้านเรามีไหม ตรงในบ้านนี้มีอีกหนึ่งนาย
Analysis complete.
มีที่ไหนอีก ในบ้านนี้อีกหนึ่งนาย ไม่เห็นหน้าครับทำให้สแกนไม่ได้ เดี๋ยวมาทางนี้หน่อยนี่ โอเคเห็นละ
Analysis complete.
ผมเห็น ไฟครับผม เครื่องปั่นไฟ ถ้าเราปิดเนี่ยไฟตรงนี้อาจจะดับทั้งหมด จะเป็นโชคดีของเราครับ ตัดการเลย เราย่องเข้าไป บ้านหลังนี้มีคนไหมสำรวจดีๆก่อนที่จะลงไปอันตรายครับ น่าจะไม่มี เอาละประจวบหมอแล้วเราก็ ปิดสวิตช์ไฟ เครื่องปั่นไฟแกดับไปแล้ว ดูซิว่าใครจะมา น่าจะเป็นคนนี้ครับใกล้ที่สุด นี่เราก็แอบตรงนี้ไว้ก่อนดีกว่า เราก็จะออกไปดู มารีบมา ฟืบ มาจะถึงแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาปุ๊บนี่ มีข้อมูลอะไรจะบอกฉันไหม มีคนที่เป็น specialist อยู่บริเวณนี้ ได้หลับไป
Map has been updated.
ไม่ได้ยินเหรอ เอาอย่างนี้ส่งไปอย่างนี้ปุ๊บมันจะ ปุ๊บนะมันจะรู้สึกตกใจ ต้องมา เมื่อตกใจแล้วก็มาครับ แล้วก็ซุ่มอยู่ตรงนี้แหละ
Subject on board. Leave the rest to us.
มาดิมาดิ ได้ยินไหม มาอีกเข้ามาอีก มาใกล้มาใกล้ หนึ่งสองสามปุ๊บ เงียบไว้ไอ้หนู มีอะไรจะพูดไหม
The map has been updated.
หลับไป จับกลับแม่งหมดครับ ตัวนี้จะมีหนึ่งคน อันตรายครับเราย้อนลงก่อน
He's coming too. Roger that.
มาอีกไหมมาอีกไหม มาอีกไหม ยังไม่มา ยังไม่รู้ตัวละสิ มาคู่ลงมา หลับครับ
The map has been updated.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวบูปินที่เราตามหาอยู่ไหนเอ่ย แมปดูก่อน โอ้คนนี้ elite เหรอคนนี้มี skill ระดับ elite นะครับเราต้องเก็บ อันนี้เป็นธรรมดา
You gonna extract him?
ไหนบูปรินนะนี่บูปรินอยู่บ้านหลังนี้
Marker placed.
เรา diamond อยู่ตรงนี้
Marker placed.
ตรงนี้เป็น specialist นะครับผมซึ่งเราก็หมายหัวไปแล้ว
Marker placed.
โอเคมีอะไรอีก จำละมี คนเปิดเพลงนะครับมีหวังคลิปนี้โดนลิขสิทธิ์อีกแน่เลย อาจจะต้องตัดเสียงเพลงออกนะครับผม
You have arrived at your destination.
ใครขนาดนี้คงไม่เห็นหรอกมั้ง
You have arrived at your destination.
เข้าไปในบ้านครับ โอ้โห บลูพรินท์ ได้แล้วครับบลูพรินท์ แร่เรียบร้อย แร่ เพชรนะ คราวนี้แล้วครับงานช้างนะครับตอนนี้ เราต้องหามุม ที่สามารถลอบเข้าไปในฐานตรงนั้นได้นะน่าจะขึ้นทางนี้ได้ลองดู อย่าผูหัว โอเคต้องย่องครับ ขึ้นได้ไหมขึ้นได้นี่หว่า โดนไหม หลับไป หลับไปอีกคนเรียบร้อย ดูเหมือน จะ
You have arrived at your destination.
อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ เป้าหมาย ส่งกลับ
You have arrived at your destination.
ส่งกลับผมจะสเตลเข้าไปให้เงียบที่สุดครับ มีเพชรอยู่ตรงนี้โลภครับโลภเก็บก่อน
Subject on board. Leave the rest to us.
เหมือนข้างล่างนี้จะเฮ้ยมันจะลงมาข้างล่างครับ ข้างล่างนี้อาจจะมีทหาร อยู่ก็ได้นะ อันตรายต้อง นั่นไง แทน
Analysis complete.
หลบก่อนดีกว่า ยกมือขึ้น มีอะไรจะบอกฉันไหม มีเทปคาสเซ็ตอยู่ในบ้านไม่เอาอะ
Map has been updated.
ไม่ชอบฟังเพลงนอนลงไป หลับไปซะ ยังมาถึงขั้นนี้แล้วครับขนไปเลยครับ เก็บ เดี๋ยวนั้นออกมาแน่นอนนั่นไง วันนี้ผมคิดไว้ไม่มีผิด ระยะส่งของที่ศัตรูจะมองไม่เห็นคือ30 เมตรนะครับผม
He's coming too. Roger that.
หลับไปซะ อุ้ยหยิบปืนผิด ผมให้หยิบคนครับไม่ใช่ให้หยิบปืน ช่างมันเถอะตัวนี้ไม่ค่อยเก่งอยู่ละ
Boss, you've entered a building. Always keep an escape route in mind when you head indoors.
โอเค เราถึงห้องขัง
If you get surrounded, you'll have nowhere to run.
แล้วผม เราจะช่วยตัวประกันออกไป แต่ต้องขอบใจเรานะเราสามารถช่วย
That's the target.
เฮ้ยตรงนี้มีเทป อุตส่าห์ไม่จะไม่ฟังเพลงแล้วเนี่ยโอ้โหยังเจอเทปอยู่นะครับ
Great. If there's nothing in the way overhead, you should be able to pull him in.
โอเค นายกลับบ้านไป เลยนะไม่บาดเจ็บใช่ไหม ภารกิจสำเร็จทุยภารกิจสำเร็จแล้วผม เดี๋ยวจะกลับบ้านอย่างเดียวฮะ
Target extraction confirmed.
Has been updated.
Your objective's complete. Exfiltrate out of the hot zone by chopper or on land.
Sun will
เรียบร้อย
It'll be dawn soon.
rise.
Your surroundings will be easier to see, but that goes for the enemy as well.
แสงแดดเรืองรอง
The guard detail at Soviet outpost changes in the morning too.
เอ๊ะสุดก็เช้าพอดีครับ
Watch yourself.
ทีนี้เราจะกลับฐานกันยังไง เราจะระเบิด ตรงนี้นะ เพื่อจะให้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันลงจอดตรง นี้ได้
Subject on board. Leave the rest to us.
ระเบิด C4 อยู่ไหนวะ โอเค C4 อยู่นี่ ติดเลยครับ ติด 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 เนี่ย ติดตรงนี้ เยี่ยม เดี๋ยวผมไปยืนดูมุมดีๆก่อน โอเค มุมนี้ดีมากครับผม 3 2 1 ตูม มีใครได้ยินไหมมีใครได้ยินไหม
Destroyed their anti-air radar? It wasn't one of the targets, and that's put a hole in their air surveillance.
Support helicopter.
ผมลงจอดตรงนี้เลยครับ
Able to get in close now. You can designate a landing zone near the outpost.
ลงจอดตรงไหนวะ โอ้โห ตรงนี้เลย เยี่ยมมาก รีบมาก่อนที่ทหารจะแห่กันมา เร็ว เร็ว ต้องใช้ sniper ซูมรอครับ ถ้ามีทหารขึ้นมาแถวนี้เราจะยิงทิ้งทันที มองมันจะมาปะ ช้าจริง ซูมรอไว้ก่อนเลยครับ นั่นมาละ จริงด้วย ถ้าเราฆ่าคนก็จะทำให้ภารกิจนี้ได้คะแนนน้อยนะ เราไม่ฆ่าดีกว่าครับ หลับ โอเค
Post captured.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย กำ หลับ นี่ ยังแม่นอยู่ ยังแม่นอยู่ หลับไปซะทุกคน เอาละครับเราก็จะจบนี้คลิป เราก็จะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมในที่สุดเราก็ ผ่านภารกิจเรียบร้อยนะสมบูรณ์แบบ
Buddy departing area of operations.
ไม่มีใครเห็น ถึงเห็นก็หลับหมดแล้วนะครับผม ไม่มีฉากจบเลยใช่ไหม
Extraction arrived at Mother Base.
ไหนรอดูก่อนครับรอก่อนเผื่อมีฉากจบ นะ ทีนี้ ID ทีผมขึ้นเป็นเลเวล 10 แล้วครับผม
Development project has been added.
All right, mission complete, boss.
นี่ครับ
Maybe you'll actually break a sweat next time, huh?
ได้ A ครับผม ใช้เวลา 22 นาทีนะฮะ ถือว่านานพอสมควร เรียบร้อยครับผม แน่ไงบาแล้วมันจะมี
The engineer we rescued has been extremely cooperative. The guys on the R&D team are glad to have him aboard.
Engineer เข้าสู่ R&D ทีมของเราเขาสามารถผลิตแขน
Thing is, his specialty isn't mechanics, but something called bionics, engineering based on biology.
กล ในรูปแบบต่างๆได้
He's already submitted a proposal for modifying your prosthetic arm.
แขนกล สามารถ
If you're interested,
อัปเกรด ได้หลายรูปแบบ
go ahead and do the development order.
ในที่สุดเราก็อัปเกรดแขนกลของเราได้แล้วนะครับผม นี่ไง ครับระดับ B นะครับผม คนอื่นที่จับมาก็ระดับ B กับระดับ C ทั้งนั้นนะ โอ้ระดับ D ระดับ E เราก็จับมาครับผมจับเรียบไม่เหลือครับ โอเคครับผมก็จบกันแล้วนะครับ ก็ฝาก Subscribe กันด้วยนะครับผม ตรงไหนไม่ดีก็ติชมกันได้นะครับผมอย่าง คำหยาบคายอะไรอย่างนี้ผมก็พยายามจะพูดให้น้อยลงนะฮะเพราะว่าเข้าใจนะครับว่าแบบบางทีมันเสียอารมณ์นะก็ สบถออกมาโดยไม่รู้ตัวนะครับต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ